สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการโอนเงินกลับไทยกันนะคะ สามารถโอนได้ง่ายๆด้วยตนเองค่ะ เงินถึงไทยภายใน 5 นาที ไม่มีหักปลายทางที่ไทยและโอนไปได้ทุกธนาคารในเมืองไทยเลยนะคะ เริ่มจากกดที่คำว่าโอนเงินต่างประเทศนะคะ แล้วก็ใส่ยอดเงินค่ะ สามารถเลือกว่าจะใส่เป็นเงินวอนหรือเงินบาทได้ค่ะ สมมุติว่าวันนี้เราต้องการโอน 100,000 วอนนะคะ ระบบก็จะคำนวณให้นะคะว่าจะได้เงินที่ไทยเท่าไหร่ค่ะ ยอดที่เห็นจะเข้าไทยเต็มๆไม่มีไปหักแล้วนะคะ ส่วนเงินวอนที่โชว์อยู่จะรวมค่าธรรมเนียมเอาไว้แล้ว ส่วนท่านใดมีเงินที่เก็บอยู่ในสะสมใน Cross Wallet แล้วเงินจะตัดจากที่สะสมเอาไว้นะคะ ใส่ยอดเงินแล้วกดคำว่ายืนยันค่ะ หากมีบัญชีผู้รับที่เคยบันทึกเอาไว้แล้ว ระบบจะขึ้นโชว์ให้เลือกได้เลยค่ะ หากต้องการเปลี่ยนบัญชีผู้รับที่ไทย อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ Cross จะไม่ผูกบัญชีที่ไทยค่ะ เปลี่ยนได้ทุกรอบ โอนไปได้ทุกธนาคารเลยค่ะ กดคำว่ากรอกข้อมูลผู้รับใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการกรอกข้อมูลผู้รับไปพร้อมกันนะคะ เริ่มจากชื่อธนาคารนะคะ โอนไปได้ทุกธนาคารในเมืองไทยเลยค่ะ สมมติว่าวันนี้เราต้องการโอนไปไทยพาณิชย์นะคะ ใส่เลขบัญชีนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลผู้รับที่ไทยค่ะ ตรงชื่อหรือนามสกุลหากไม่มั่นใจสามารถโทรหรือว่าทักมาสอบถามให้เจ้าหน้าที่ช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ แล้วก็ตรงเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของที่บ้าน หากไม่ทราบเบอร์โทรศัพท์ที่ไทยสามารถเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นบวก82เกาหลีใต้นะคะ แล้วก็ใส่เบอร์เกาหลีก็ได้นะคะ สมมติว่าอันนี้เราจะใส่เป็นเบอร์ไทยนะคะ แล้วก็ที่อยู่อันนี้เช่นกันค่ะ หากไม่แน่ใจส่งมาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษให้นะคะ ความสัมพันธ์กับผู้รับเงิน อันนี้เลือกตามความเป็นจริงได้เลยนะคะ กดถัดไปค่ะ วัตถุประสงค์การโอนเงิน และเลือกที่มาของเงินค่ะ ตรวจสอบข้อมูลผู้รับที่ไทยอีกรอบนึงนะคะ ตรวจสอบว่าเราใส่ชื่อ เลขบัญชี หรือว่าชื่อนามสกุลของผู้รับถูกต้องไหมนะคะ หากตรวจสอบว่าถูกต้องหมดแล้วเลื่อนลงมาล่างสุดค่ะ หากต้องการใช้คะแนนสะสมเป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมในการโอน สามารถใช้ได้จากตรงนี้เลยนะคะ อันนี้กดใช้คะแนนสะสมนะคะ จะเห็นได้ว่าจากที่ต้องโอนเข้ามาให้ Cross 100,000 วอน โอนเข้ามาแค่ 95,000 วอนก็พอนะคะ ค่าธรรมเนียมรอบนี้ก็จะโอนฟรีค่ะ ตรวจสอบจำนวนเงินที่ต้องชำระเงินเข้ามาให้ Cross อีกรอบนึงนะคะ หากถูกต้องแล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ ระบบ Cross จะออกหมายเลขบัญชีธนาคารมาให้นะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือหมายเลขบัญชีที่ Cross ออกให้นะคะ ของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะคะ ตรวจสอบเลขบัญชีของตนเอง ได้จากหน้าจอหรือทางข้อความได้เลยนะคะ โดยโอนเงินจากบัญชีที่บันทึกเอาไว้กับ Cross เข้ามาให้บัญชีของ Cross ยอดเงินตามนี้นะคะ หากมีใช้แต้มคะแนนสะสม ก็ต้องหักลบยอดจำนวนที่ใช้แต้มไปด้วยนะคะ แค่นี้ก็โอนเงินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการโอนเงินเข้า Cross จาก Banking และตู้ ATM อีกทีนะคะ ดูได้เลยนะคะตอนนี้ค่ะ หลังจากที่เราทำเรื่องในแอปแล้ว เดี๋ยวเราจะโอนเงินจาก Banking เข้ามาบัญชีของ Cross กันนะคะ ก่อนอื่นไปแอป Banking ที่คุณลูกค้าใช้อยู่ค่ะ จะต้องเป็นบัญชีที่ลงทะเบียนกับ Cross เท่านั้นนะคะ พอไปที่ Banking แล้วกดโอนเงินในประเทศเกาหลีค่ะ จากนั้นใส่ยอดเงินที่ทำเรื่องไว้กับ Cross อย่างเมื่อสักครู่มีการใช้แต้มไป 5,000 แต้มก็หักลบไป 5,000 วอนนะคะ จากที่โอน 100,000 ก็กลายเป็นว่าโอน 95,000 เข้ามาก็พอนะคะ เลือกบัญชีธนาคารของ Cross ค่ะ บัญชีธนาคารของ Cross จะแตกต่างกันไปในแต่ละ Banking กับตู้ ATM นะคะ สามารถตรวจสอบได้อีกทีที่หน้าจอได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าใช้เป็นบัญชีของ KEB Hana นะคะ เลือกเป็น KMSFC ตัวโลโก้สีเขียวนี้ได้เลยนะคะ ส่วนหมายเลขบัญชีของ Cross กดวางได้เลยนะคะ หมายเลขบัญชีจะขึ้นต้นด้วย 066401 ค่ะ หากใช่กดถัดไปได้เลยนะคะ พอมาถึงหน้านี้ให้ตรวจสอบดูนะคะว่าชื่อผู้รับกับชื่อธนาคารถูกต้องตรงไหมเลขที่บัญชีจำนวนเงินถูกต้องตรงไหมหากถูกต้องกดติ๊กถูกค่ะ แค่นี้เงินก็จะโอนได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เมื่อถึงขั้นตอนนี้ใส่เป็นรหัสของธนาคาร Banking นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการโอนเงินจากตู้ ATM เข้าบัญชีของ Cross นะคะ ก่อนอื่นไปที่หน้าตู้ ATM ค่ะ หากตู้ไหนมีเปลี่ยนภาษาได้ให้กดเปลี่ยนภาษานะคะ เลือกเป็นภาษาไทยค่ะ จากนั้นกดโอนเงินนะคะ ใส่เป็นบัตร ATM เข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้เลือกเป็นโค้ดธนาคารนะคะ ธนาคารของ Cross จะใช้คำว่า 50 ค่ะ 50 หรือ 050 นะคะ อย่างตู้น้องหยอบจะใช้เป็น 50 ก็กด 50 ยืนยันค่ะ ใส่หมายเลขบัญชีธนาคาร Cross นะคะ กดยอดเงินค่ะ ยอดเงินตามที่ทำเรื่องไว้ในแอป ครอส ได้เลยนะคะ หากท่านใดมีใช้แต้มอย่าลืมหักลบแต้มด้วยนะคะ ต้องโอนเข้ามาเป๊ะๆขาดหรือเกินสัก1วอนก็จะไม่ได้ค่ะ กดยืนยันค่ะ หลังจากกดยืนยันแล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็รับสลิปแล้วก็รอรับเงินที่ไทยได้เลยค่ะ